ลักษณะของ ภาพที่ท่านเห็นนี้นะครับ ลักษณะของการเปลี่ยน สี <coughs> ของยางพารานะครับใน ของภาคใต้หรือทุกๆภาคครับช่วงนี้ ยางจะมีการเปลี่ยนสีมันจะเป็น สีเขียวสลับเหลืองแล้วก็ออกส้มๆแดงๆนะครับ ภาพที่ผมถ่ายเนี่ย ลักษณะของแสง มันจะเป็นเฉียงข้าง ตามเฟรมภาพอ่ะภาพ นี้นะครับแสงอาทิตย์อ่ะจะอยู่ทางด้านมุมซ้ายของภาพ ทำให้ เห็นความชัดเจนของ สี ของ ใบยางที่เปลี่ยนสีนะครับสี่สิบห้าองศา ลักษณะแบบนี้จะไม่ตามไม่เขาเรียกว่าภาพไม่ตามแสง ไม่ย้อนแสงนะครับ คือมันจะกึ่งกึ่ง กึ่งกึ่งตามกับกึ่งกึ่ง ย้อนแสง ซึ่งก็ทำให้รายละเอียดของสีชัดเจนนะครับ ส่วน ส่วนภาพนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้คือย้อนแสง แต่ย้อนแสงไม่เยอะเช่นกัน มันทำให้เกิดมิติภาพ มากกว่าภาพที่ก่อนที่ผมถ่ายนะ ลักษณะเนี้ย เดี๋ยวจะให้ดูนะเนี่ยคือแสงเกือบเกือบย้อนแสงแต่ไม่ย้อนแสง นะครับ ย้อนแสงเต็มๆจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งมันจะเห็นมิติของภาพ ได้เยอะขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นสวนยางเล็กด้านมุมล่างนะ สวนยาง ยังเล็กอยู่ประมาณสักสองปีได้มั้ง สามต้นไม้ต้นต้นไม้ใหญ่นั้นก็ย้อนแสงอยู่ ไล่ขึ้นไปก็เป็นยางยางที่ยังเล็กอยู่ ถัดขึ้นไปจากเนินเขาด้านบน มันจะมีสวนปาล์มด้วยเล็กน้อยนะครับผสมสวนยาง ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า ย้อนแสงเล็กน้อยไม่ไม่ไม่ได้เยอะนะครับภาพหลังแบบนี้มันจะเห็นมิติของภาพ นะครับ ภาพลักษณะแบบนี้นะ คือภาพย้อนแสงนะ ภาพย้อนแสงกับแสงอาทิตย์เลยเนี่ยแบบนี้เขาเรียกภาพย้อนแสง ลองดูมิติภาพนะภาพย้อนแสง ข้างล่างเป็น สวนปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วก็ ถัดไปไกลๆคือยางเปลี่ยนสีแต่ภาพย้อนแสง พอภาพย้อนแสงนะ ลักษณะของ เอ่อภาพอะ มันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ตัว สีที่เราเห็นนะนะ มันจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นี่ตอนเนี้ย ประมาณสี่โมงสี่สิบห้านาที ดวงอาทิตย์อยู่ ด้านบนของภาพนะด้านบนเฟรมภาพ เนี่ยภาพย้อนแสงลักษณะแบบเนี้ย คือ เราเราดูนะเราดูว่าเราถ่ายลักษณะแสงแบบไหนถึงจะเห็น ป่าเปลี่ยนสีชัดเจน ใบยางเปลี่ยนสีนะครับ แต่ แล้วแต่ชอบนะ บางทีย้อนแสงก็สวยบางที ย้อนแสงก็ไม่สวยแล้วแต่บางมุม นะครับ อ่านี่ก็นี่ก็เป็นอีกแนวหนึ่ง แนวภาพลักษณะของ ย้อนแสงด้านข้าง อันนี้แสงเข้าด้านข้างนะ ไม่ได้แสงเต็มๆอันนี้ก็เป็น ยางเปลี่ยนสี ยางเปลี่ยนสีในช่วงเนี้ยของภาคใต้ ลองไล่ดูนะครับ อันนี้ไกลมากเลยนะผมใช้เลนส์ซูม ร้อยสามร้อยของ Panasonic ผมอยู่บนถนนนะถ่ายจากในรถยนต์แต่ว่าผมซูมคนละลูกเขากันเลย นะครับจะให้เห็นการถ่ายภาพ เวลาเราถ่ายภาพ ใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ จะจะได้เห็นว่าลักษณะ ของแสงเข้าทางด้านไหนถึงจะสวยแบบไหนไม่สวย เดี๋ยวสุดท้ายผมจะมี ภาพนิ่งให้ดูแต่ละมุมที่ถ่ายภาพ นะครับที่ผมถ่ายในวันนี้นะ ผมตะเวนถ่ายในวันนี้ประมาณขับรถไปมาก็ประมาณสัก สามสิบกิโล สวนต่างๆของชาวบ้านเขาที่ช่วงนี้เป็น ยางเปลี่ยนสีซึ่งภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยผมถ่ายจากบนรถยนต์ ลงกระจกแล้วก็ถ่าย นะครับ เดี๋ยวตอนสุดท้ายจะเป็นภาพนิ่งให้ดูนะครับ ว่าทิศทางของแสงแต่ละ ช็อตเป็นอย่างไร นะครับ เผื่อท่านใดสนใจถ่ายภาพใบยางเปลี่ยนสีนะครับ เดี๋ยวผมแพนให้ดูลูกเขาลูกนี้หน่อยดูดูแล้วมันก็สวยนะ ลูกเขาลูกนี้ อ่านี่เริ่มเริ่มจะ ย้อนแสงเต็มๆละ อ่าย้อนแสงนะครับ นี่ผมใช้มือถ่ายนะ ไม่ไม่ใช่ขาตั้งกล้องนะ โอเค เดี๋ยว ไปดูภาพนิ่งต่อนะ ว่าเป็นอย่างไร ป่าเปลี่ยนสี มุมนี้นะครับเป็น มุมช่วงเย็น ตอนนี้ก็ ใกล้ๆหกโมงแล้ว แสงที่ท่านเห็นนะครับมุมล่างเห็นไหมฮะ มุมล่างจะเป็น <coughs> ต้นยางเปลี่ยนสีนะใบยางเปลี่ยนสี มุมล่าง ระยะที่ ท่านเห็นอยู่เนี่ย ถ้าตาม full frame นะของการถ่ายภาพนะเป็นระยะสามร้อย ผมซูมที่หนึ่งร้อยห้าสิบของ Panasonic นะ Panasonic เซนเซอร์มันคูณสอง หนึ่งร้อยห้าสิบคูณสองเท่ากับสามร้อย นะครับถ้าเป็น full frame ก็ตกประมาณซูมสามร้อยนะครับภาพนี้จะได้มุมนี้ แสงช่วงนี้มันเป็นแสงทะแยงข้างจากด้านฝา ฝามือของของท่านที่มองภาพอยู่นะ ด้านฝามือแสงมันจะอ่อนมากๆแต่ยังมีลำแสงของแสงอาทิตย์อยู่นะ ก็คือใกล้ดวงอาทิตย์ตกแล้วผมมาถ่ายเก็บ เก็บแสงให้ดูว่าแสงเย็นลักษณะการถ่าย มิติของแสงลักษณะมันจะเป็นแบบไหน นะครับ ที่มองเห็นไกลๆเป็นลูกเขาด้านบนนะนะ ด้านบนที่ว่าขวาบนทึบๆนะคือ เขาเรียกเขาเท่า เขาเท่าอยู่ทาง อำเภอทับปุดจังหวัดพังงาตรงนั้นนะมุมนั้นนะ ส่วนใหญ่ถ้าเช้าๆอ่ะจะมีทะเลหมอกเต็มเลยมุมตรงนี้นะครับแต่นี่ผมมาถ่ายแสงเย็นเพื่อให้ดูตอนนี้แสงหมดละมันมีเมฆมาบัง มีเมฆมาบังกับ ดวงอาทิตย์ทำให้ ภาพมัน ตอนนี้มันทะมึนทะมึนละไม่ค่อยโอเท่าไหร่ละเดี๋ยวผมซูมปรับซูมที่ ระยะร้อยหนึ่งเท่ากับ เท่ากับระยะสองร้อยนะ แล้วเดี๋ยวผมแพนให้ดูนะ ว่ามิติของภาพเป็นยังไง ตอนนี้มามาถ่ายให้ดูแสงเย็น แสงเย็นของ จุดชมวิว ที่ วัดบางเหลียงเป็นยังไง ที่มาถ่ายตอนเช้าๆนะ มันจะมองเห็นวิวของเทือกเขา ของเขาเท่าเขาเต่านะครับ นะครับตรงนั้นเขาเต่าแต่ว่า ตรงนี้เราจะมองเห็นหางเต่ามันเลยมองไม่เห็นภาพชัดเจนนะ ส่วนเดี๋ยวนะ อีกมุมหนึ่งที่เป็นยอดแหลมๆตรงนี้คือ ตำบลถ้ำทองหลาง เขาเรียกเขาขี้หนอนหรืออะไรเนี่ยรู้สึกว่ายอดมันจะสูงมาก มีความคิดอยากจะปีนเขาลูกนี้เลยคือมันเป็นเขาที่สูงมากๆของเทือกเขาตรงนี้นะครับ มันอยู่เทือกเขากับ เขาอะไรเขานางหงส์อะเขานางหงส์ ตรงมุมนั้นอะมันจะมีพวกเขาทำเหมืองแร่ ทำเหมืองแร่นะครับเป็นจุดแลนด์มาร์ค แห่งหนึ่งของจังหวัดพังงาเหมือนกัน เดี๋ยวผมค่อยๆซูมเข้าไปดูนะ อ่านี่คือระยะสามร้อย สามร้อยที่ซูมไปนะ อันนี้คือ สี่ร้อย สี่ร้อยก็พอละไม่ไม่ไม่ต้องถึงหกร้อย นะครับ ให้ให้ดูแสงเย็น โอเค